สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีรถตู้ครับมาแนะนำกันนะครับนะคันนี้เป็น Toyota ครับเป็นตัว Super Custom นะ เป็นรถช่วงยาวครับ สภาพค่อนข้างจะดีอยู่พอสมควรนะครับนะคันนี้ภายนอกภายในก็ยังสวยครับ ล้อคันนี้เป็นล้อแม็กญี่ปุ่นนะครับยางใหม่ครับช่วงล่างดีไม่ดังครับ ช่วงล่างนี่ท่อสแตนเลสทั้งเส้นครับ เครื่องเดิมครับเป็น สอง อาร์ แซด นะ เดินนิ่งครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ภายในคันนี้ เดิมๆนะครับเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ทั้งคันครับไม่มีขาดชำรุดนะครับนะ เบาะตัวที่เป็น Super Custom นี่เอกลักษณ์เขาคือเบาะปรับหมุนได้นะครับนะสามารถ ปรับนอนราบได้ทุกตัวครับตัวนี้ถ้าเป็นสายแคมปิ้งอยากจะได้ไป ทำต่อนี่สบายครับนะปรับ นี่สามารถ ประยุกต์เอาที่นอนมา ปูทับนะครับนะเป็น รถนอนได้เลยนะเป็นแบบที่นอนที่สามารถพับได้สามท่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าที่นอนนั้นจะสามารถ เอ่อเก็บได้นะแล้วก็ปูได้นะถ้าอยากจะนอนแบบสบายๆแบบเต็มที่นะส่วนพื้นที่ด้านล่างเบาะนี่เราก็สามารถเอาไว้เป็นที่เก็บของได้นะรถสายแคมปิ้งนี่พื้นที่ด้านล่างเบาะนี่ก็ ดีนะครับนะบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถป้ายเขียวนะที่เป็น หลังโล่งๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่เราปูพื้นเต็มไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถมีพื้นที่สำหรับใช้เก็บเข้าเก็บของสัมภาระต่างๆในการ แคมปิ้งได้นะเพราะว่ามันเต็มนะครับแต่การมีพื้นที่ใต้เบาะเนี่ยการที่มีเบาะด้วยนะก็จะมีพื้นที่วางของนะครับด้านบนก็ปูนอนนะหรือว่าถ้าเราอยากจะทำเป็นรถธรรมดาก็เอาเบาะออกนะครับนะเป็นรถนั่งได้ปกตินะครับนะอันนี้ก็ลองลองดูครับรถตัว Super Custom เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะ อเนกประสงค์ครับแล้วก็ประยุกต์ได้หลายแบบนะถ้าใครชอบนะก็ลองดูครับราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ก็แอร์เจ้าของบอกว่า เย็นใช้ได้ครับทั้งหน้าหลังนะแล้วก็มีเครื่องเสียงจอ Android ครับ กล้องถอยหลังกระจกไฟฟ้าครับระบบไฟฟ้านี่ใช้ได้ปกติครับภายในสวยไม่โทรมนะภาษีก็ ปีหกห้าครับมีประกันชั้นสามให้ด้วยนะครับนะรถคันนี้อยู่พระรามเก้านะครับนะถนนเลียบด่วนนะรามอินทราครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจถูกใจไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับนะก็ช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ถูกใจไงก็ไปลองขับลองเทสดูด้วยนะครับนะเพื่อความสบายใจนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ